ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ มาแล้วนะคะกับกิจกรรมทั้งหมด 3 กิจด้วยกันแต่จริงๆแล้วหลักๆก็มีเพียงแค่ 2 กิจนั่นแหละ อีกกิจนึงเนี่ยเป็นกิจกรรมสำหรับเรียกว่าของแถมในการเติมเงินในกิจหลัก 2 กิจนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะว่า 2 กิจหลักเป็นอะไรยังไงบ้าง กิจแรกเลยนะคะ น่าจะเป็นกิจที่ทุกคนถามหากันเยอะที่สุดเลย นั่นก็คือตัวละคร SP เก่าๆที่ผ่านไปแล้วจะวนกลับมาอีกไหมคะ มันจะมาในรูปแบบยังไงคะ นี่เลย มาแล้วสัญญาพาพบกัน เราสัญญากันแล้ว ว่าเขาจะต้องกลับมา <laughs> ก็คือตัวละคร SP โดยส่วนมากนะคะ ถ้ามันมีการเข้ามาครั้งแรก จะมี skin step 5 ดาวแดงฟรี วนมา rerun ครั้งที่2 step skin 5 ดาวแดงเนี่ย มันจะไม่มีแล้ว แต่ได้แค่ rerun กลับมา แล้วก็ครั้งที่3ไม่มีแล้ว แต่จะมาในรูปแบบนี้ ก็คือรูปแบบของการมาสุ่มเพิ่ม rate เอา เลือกได้เลยว่าคุณจะเอาตัวไหน ในนี้ก็จะมีตัวละครหลักๆที่น่าเลือกเลยแล้วกันนะ ก็อีก2ตัวข้างล่างเนี่ยแหละ มีหลงหลงกับต้าหลิว ทำไมตัวด้านบนถึงไม่น่าเลือก สายโจมตีหนักเนี่ย จริงๆอ่ะ น่าเลือกก็น่าจะเป็น6ปีกแหละ เพราะว่าใช้ได้ทุกอย่าง ทุกกิจกรรมเลย แต่เดี๋ยวถังซานอาชูล่าก็มาแทนที่แล้ว อีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนเท่านั้น เดี๋ยวมาแน่นอนถังซานอาชูล่า คิดว่าน่าจะมาเมษาแหละ ส่วนสายนกเนี่ย ก็ไม่รีบนะ จริงๆสาย damage เราเลือกได้ตัวเดียวก็พออะ เลือกแค่ตัวเดียวในการเล่น พี่เฉินกับพี่เสือถ้าใครตัวเหลือเฟือจริงๆอะถึงค่อยมาสุ่มเล่นละกันถ้าหากมันขาดใน ID จริงๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นการสะสมตัวละครเฉยๆ อยากจะสะสมไว้ใน ID เฉยๆก็ได้ ถ้ามีตั๋วเยอะมากพอ แต่จริงๆก็ไม่แนะนำเลย <laughs> ค่ะ ส่วนสายควบคุม ถังเทพสมุทรเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย เพราะถังเทพอะจริงๆมันแจกฟรีด้วย แล้วก็มันเหมาะกับเล่นกิจกรรมอาวุธลับซะมากกว่า ไม่ได้เอามาลงในการตีกระดูก ชัดเจนขนาดนั้น ปีปิโตเนี่ยค่อนข้างสวย แต่มีตัวละครอื่นมาแทนที่แล้ว เช่นเซียวเซียว พี่โพไซตง อะไรแบบนี้ ไหนจะมีอาอิน อาอินปะวะ แล้วก็อะไรนะ ไม่ใช่อ่ะ น่าจะแค่อาอินแหละ อาอินน่าจะควบคุม ถ้าหลินจำไม่ผิดนะ หลินลืมไปแล้ว จำไม่ได้ว่าสุอาอินเป็นควบคุมหรือว่าเป็น support SP ที่จะมาในอนาคตอ่ะ แต่ตอนนี้หลักๆก็มีเซลเซียวกับพี่โพไซตงแล้วเรียบร้อย ส่วนสาย support หลงหลงเนี่ยยังไม่มีใครมาแทนที่ที่ดีกว่านั้น หลงหลงเนี่ย หลินอยากจะอวยนะ ว่าให้น้องอ่ะเลือกก่อน <laughs> เลือกหลงหลงก่อน เพราะว่าต้าหลิวอ่ะก็ดีเหมือนกัน ต้าหลิวเนี่ยเพียงแค่1ดาวแดง ขอแค่ต้าหลิวมีเลือดเยอะ เยอะแค่ไหนก็ตามอ่ะ ต้าหลิวจะแบ่ง 40% ที่ต้าหลิวมีอ่ะ 40% ที่ HP เขามีอ่ะ เอาไปแปลงเป็น damage ให้กับสายค้อนสายนกแล้วก็สายอาวุธลับ แค่นี้เลย คือแค่ยืนในทีมหล่อๆเท่ๆเฉยก็คือเก่งแล้วอะแต่หลงหลงอะจะใช้งานยากนิดนึง แต่สุดท้ายหลินมองว่ามันก็ดีต่อทีมของเรา นั่นคือทีมเราอะปกติมี6ตัว 6 อาชีพอยู่แล้ว ฉะนั้น 6 อาชีพเนี้ยถ้าแต่ละคนได้ status คนละอย่าง มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำกันอยู่แล้วไง บางคนก็ ATK บางคนขี้ damage โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันแล้วแต่สายที่ตัวเกมมันบอกอยู่แล้ว Passive ของปิปิตงเกมก็บอกอยู่แล้วว่าฉันต้องการสปิริตนะ passive อีตัวนี้ก็ต้องการอยู่แล้วคือ HP นะ ฉะนั้นทุกคนมันได้รับคนละ1 status อยู่แล้วอะอาจจะมีแค่บางตัวที่อาจจะซ้ำซ้อนกันแต่อาจจะแบบเพียงเพราะว่ามีหลงหลงอยู่ในทีม มันจะทำให้ทุกอย่างมันคงที่มากขึ้น แล้วก็ทำให้ damage เพิ่มขึ้นตามลำดับชั้นที่ status ตัวเองมีด้วย คือมันเลิศตรงนี้แหละเรียนเลยว่าเอาหลงหลงไปดีกว่าแม้ใช้งานยุ่งยากสักนิดนึง ปรับทีมซะหน่อยนึง แต่ใช้งานได้ดีค่ะ ส่วนตัว SSR ก็ แนะนำตัว ที่สุดละกัน ก็คือมังกรขาวรู้สึกว่าออกยากกันเหลือเกิน ลองลงมาเป็นน้องสิวบุญลับ แค่2ตัวนี้เลย ที่เหลือหลินคิดว่าน่าจะออกเองได้ น่าจะเปิดออกเองได้ ถ้าอัตราการออกเลท ยากๆเลย น่าจะมีผีเสื้อปีศาจ มังกรขาว ม้าน้ำ 3ตัวนี้ ที่เลทออกยากมาก แม้ว่าแบบจะหลุดเลทจะอะไรก็แล้ว แต่อีสาวตัวนี้จะไม่ค่อยหลุดเลทออกมาเลย อูถงก็เหมือนกัน อูถงยังไม่เคยเห็นหลุดเลทออกมา แต่น้องก็เป็นสายนกอาจจะไม่ต้องรีบ เลือกขนาดนั้นก็ได้ค่ะ โอเค เท่านี้แหละสำหรับสาย SSR ต่อไปของข้างล่าง step ค่อนข้างจะเหมือนกับตู้ปกติที่ผ่านๆมาเลยคือ 30 60 90 230 ได้กระดูก แล้วก็ 320 ได้กระดูก ดีกว่าเดิมนิดนึงคือตรงนี้ระบบมันแก้มาให้เรานิดนึง ใครที่ตู้ก่อนๆหน้านี้เคยเปิดตู้ตัวละครมาแบบ อุ้ยเปิดแค่ 90 เองค่ะ ได้กระดูกมาเลย เอ้ย ไม่ได้กระดูกมาแต่ได้ตัวละครมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มาแก้ตรงนี้แหละ เปิดไป 90 ได้ตัวละครแต่กระดูกไม่ได้ คุณก็ต้องมาเปิดใหม่อีก 230 ใบเพื่อเอากระดูกเหมือนเดิม เท่ากับว่าคุณเสียตั๋วเพิ่มขึ้นอีกเยอะโคตรๆ 230 นะคะ ก็มาเลือกกระดูกที่ตัวเองไม่มี แต่เพิ่มเติมเห็นป่ะมันได้ส่วนหัวเลย ส่วนหัวหรือว่าส่วนอกคือเลือกได้เลย ปกติแล้วส่วนหัวกับส่วนอกอ่ะ มักจะได้ step ที่ 320 นะ ใครที่บางคนเหมือนกัน เปิดถึง 230 แล้วค่ะ ได้แต่ตัวกับแขนมา ไปไม่ถึงจริงๆ 320 step หัวไม่ได้เลยจริงๆ ต้องไปไหม แบบไปถึงไหมนู่นนี่นั่น ข้ามกันไป มาเนี่ยแหละ step เพียงแค่ 230 เท่านั้น เลือกหัวไปได้เลย นะ ไม่ต้องไปถึง 320 แต่ถ้าใครนั่นแหละ ยังไม่เคยได้กระดูกสักชิ้นน่ะ ก็ต้องเปิดใหม่ให้ถึง 220 จบ หลังจากนี้ก็ไม่แนะนำให้เปิด เพราะว่ามันเปลืองโคตรๆ 400 500 600 <laughs> มันไม่จำเป็นอ่ะ แต่ว่านี้คือได้แน่นอนแบบการันตีนะ คือเปิดถึง 400 คือการันตีแหละ การันตี 400 ได้แน่นอน คือ SP ที่ปรารถนานะคะ แล้วก็ 500 ได้ SSR ที่เลือก โอเค งั้นปล่อยไปเถอะ 600 ได้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ประหยัดงบลงมานิดนึงอะ จากปกติ 400 การันตี 1 อันนี้ก็ได้แค่ 600 การันตี 2 ตัวไปเลย ประหยัดไป 200 ใบ แต่ก็ไม่คุ้มอยู่ดี เพราะว่าเดี๋ยวตั๋วเราต้องใช้อีกเยอะค่ะ 700 ก็คือเป็นตัวที่ reset ตู้การ์ดแล้วก็ความคืบหน้า ก็คือ reset ทั้งหมด เปิดใหม่ได้ เลือกใหม่ได้ โอเค เราถึงแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวแนะนำ 320 ไม่ก็ 400 แล้วกัน อ่ะ แต่ก็ไม่แนะนำอยู่ดีว่ะ คืออันเนี้ยเหมือนคนแบบมาแวะเติม อ่ะ เผื่อใครจะอยากข้ามหนาๆละกัน ตู้ต่อไปเห็นว่าน่าจะเป็นน้องเจียงหนานๆ ถ้ามันมาแบบเนี้ย เพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อะ ในเมื่อแบบตั๋วมันผ่านเราเยอะขนาดนี้ หลินคิดว่า กิจรอบ3ปี น่าจะมาก่อน เพื่อให้เราฟาร์มตั๋วคืนหรือว่า จ่ายเงินเพื่อเอาตั๋วคืนอะ แล้วเดี๋ยวค่อยเป็น SP นอกนั้นน่าจะมาก่อน ฉะนั้นใครจะข้ามหนานๆ อาจจะเปิดตู้นี้ก็ได้ 320 400 อยากจะเปิดก็ได้ค่ะ เพื่อ SP ที่เราปรารถนาตัวหนึ่ง แล้วก็เริ่มเก็บตั๋วใหม่เพื่อไปถังซานอาชูล่า ในช่วงกิจรอบ3ปีอีกรอบหนึ่ง คิดว่าน่าจะมาช่วงนั้น โอเค จบปึ้งสำหรับ ตู้ตัวละครใหม่นะคะ เรื่องตั๋วม่วงร้านค้าแวะให้แป๊บหนึ่ง ร้านค้าของมันเนี่ย จะมีอันนี้น่าสนใจ 80,000 เงินยมโลก ซื้อทุกวัน กิจกรรมมีทั้งหมด 7 วันหรือ 8 วันนี่แหละ มันเขียนวันที่ 21 ถึง 28 อ่ะ ถ้านับ 21 ด้วยอ่ะ มันก็จะเป็น 21 22 23 24 25 26 27 28 ก็จะเป็น 8 วัน ถ้านับ 21 ด้วย เอ้ย ถ้านับ 28 อีกวันหนึ่งเต็มๆอ่ะ ก็จะเป็น 8 วัน แต่ตอนแรกหลินคิดว่ามันเป็น 28 หมดตี แบบ 27 หมดตี 5 อะไรอย่างงี้หรือเปล่าไง แต่ 28 ก็ 28 อ่ะ 8 วันก็ซื้อนี้ไปเลยก็เท่ากับ 8 3 24 24 ใบ ก็ได้ 24 ใบแล้ว แล้วก็ตั๋วม่วงไม่แนะนำให้ใช้ละกัน ถ้าไม่ขาดเหลือวันสุดท้ายจริงๆก็ค่อยมาแลกก็ได้ จริงๆ 19 บาทมันไม่มีเนาะ ก็อาจจะใช้เงินเยอะหน่อยอ่ะ แต่ก็ใบม่วงน่าจะคุ้มสุดแหละ ถ้าใครมีใบม่วงเพียงพอเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ซื้อเก็บไว้ โอ้แต่ซื้อเก็บไว้หลิน อยากได้นะ คือซื้อเก็บไว้มันน่าจะแลกคืนได้อะ แลกคืนไม่ได้หรอ จะได้แลกคืนมาเป็นใบม่วงไง ไม่ได้ใช่ไหม 8 3 24 นี่ได้อะไรวะ ไม่ถึง ได้แค่นี้ หนาๆหนอ ก็คือมาแน่ แกบอกเลย มันต้องมาแล้วแหละ ในจังหวะเนี้ย หนูสปอยมาขนาดเนี้ย เตรียมตั๋วเลยค่ะ แต่ประเด็นคืออะไร มันแลกคืนไม่ได้อะ ช่างมัน ถ้าแลกคืนไม่ได้ แม่งเอ้ย เห็นแล้วแม่งอยากซื้อ ช่างมันก่อนข้าม มากิจที่2กันดีกว่าค่ะ <laughs> กิจที่2คือ อะไรนะ ผลึกคริสตัล ไอตัวเนี้ยตอนนั้นหลินจำไม่ได้ว่ามันคือ ใช่อาวุธน้องเสี่ยวอู่ปะ มันเป็นอาวุธเสี่ยวอู่อาวุธลับอันใหม่หรือเปล่าหลินลืม คือถ้าเราได้ลูกแก้วอันนี้ 1 อันก็คือสามารถได้การันตีอันนี้ได้เลย1ชิ้น แต่ถ้าเราได้ลูกแก้วสีส้ม เราต้องเก็บทั้งหมด3ชิ้น ถึงจะแลกได้อันนี้1อัน ไม่ขออะไรมาก ขอสีแดงไปเลย ไม่ขออะไรมากในงบประมาณที่เราอยากไปด้วย <laughs> อ่ะ อันนี้ของอันนี้ก็เอาไปอัพพวก skin นะคะ skin ที่เรามีอยู่ใน ID อ่ะ มันจะสามารถอัพอายุได้ อ่ะ เผื่อนึกกันไม่ออก เผื่อแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เซิร์ฟใหม่ๆอาจจะยังไม่มา มันจะมีระบบนี้ค่ะ ระบบ skin เอาไว้อัพอายุตรงเนี้ย เนี่ย มันจะใช้ลูกแก้วเนี้ยเป็นตัวอัพอายุขึ้นไป มันช่วยอะไรได้ ช่วยเรื่องเนี่ยแหละ damage ข้างล่างที่เราเห็น อัพดาวก็คือใช้หน้าตา skin ของตัวเองในการอัพดาวขึ้นไป ดาวเนี่ยจะอัพตาม step เลยก็คือจาก1ดาวใช้1การ์ดก็ขึ้นมาเป็น2ดาว ใช้อีก1การ์ดขึ้น3ดาว ตันคือ4ดาว ดาวเหลือง บาง skin ก็ได้แค่3นะ ไม่ถึง4เนี่ย พวกสีรุ้งอ่ะ พวกสีรุ้งนั้นน่าจะได้แค่3แต่ถ้าเป็นปกติจะเป็น4ค่ะ โอ้ อันนี้ได้ไปถึง6ดาวเลยนะ ถ้าขั้นต้นนี่คือ6ดาวเลยอะก็เยอะอยู่นะ โอเค
想探
ต่อไปอันนี้เป็นหน้ากาก หน้ากากอันนี้เป็นของสายควบคุม น่าสนใจนะ สายควบคุมเพราะยังไม่มาเลย อันนี้อัพอุปกรณ์ แล้วก็กระดูก อันนี้ถ้าเรามีครบหมดแล้วก็ไม่เป็นไร โอ้โห ไอตัวนี้คือหน้าได้โคตรๆ หลินบอกเลยนะว่าหลินไม่เคยได้ drop เลย ไม่ใช่ไม่ค่อยออกนะ ไม่ drop เลย ค่ะ ยังไม่เคยเห็นหน้าตานี้เลยในการลงเล่นวันศุกร์วันเสาร์มา แล้วก็กระดูก เอ้ย มันคือชิ้นนี้แหละ ชิ้นเนี้ยที่อยากได้อ่ะ โอ้โห ครั้งที่แล้วอ่ะไม่ได้ ไม่ขออะไรมาก หลินขออันนี้ กับ เฮียไม่อยากได้หมดเลย <laughs> อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากเอา อันนี้ก็ดีโคตรๆแต่ได้ฟิวชั่นมาแต่ว่ากระดูกธรรมดาน้องสิอูไม่มีก็ปงอ่ะ หลินพลาดไปได้ไงก็ไม่รู้ว่า มันไม่มีใครเตือนเลยอ่ะ ว่าแบบมันมีกระดูกแจกฟรีอ่ะ หลินก็ไม่ได้อัดคลิปลงด้วย เฮ้ย ไอ้ถังเทพมันเข้ามาไง แล้วเห็นกระดูกปกติธรรมดา หลินก็เลยคิดว่าแบบ คงไม่มีหรอก ไม่คิดว่าวุธลับจะเป็นกระดูกใหม่อ่ะ ตั๋ว6ใบ โอเค บอกเลยนะ ตู้เนี้ยน่าสนใจโคตรๆ ส่วนตัวนะ ตู้เนี้ยน่าสนใจโคตรๆ เราดูราคาเลยดีกว่า ราคาของอันนี้กิจนี้นะคะ มีแค่3วันเท่านั้น กิจนี้มี3วันเท่านั้น คือ 21 ถึง 23 เดี๋ยวคำนวณเลยดีกว่า การันตีมันคือเท่าไหร่ ต่อเนื่อง 20 ครั้ง การันตีปลดล็อกเหรอ คือเราเปิดแค่20หรอทำไมเหมือนหลินว่าเหมือนหลินเคยอัดรอบนึงแล้วปะเหมือนมันไม่ได้ใช้ค้อน20อันอะแต่มันใช้ค้อนเยอะกว่านั้นอะแต่หลินจำไม่ได้ว่ามันใช้ยังไงวะ ก็ถ้าในเมื่อเราจำไม่ได้อะ เราก็ซื้อให้เห็นกันเลยว่ามันทำยังไง <laughs> อันแรกเรื่องของราคาก่อนละกันค่ะ ประเด็นแรก ราคาแรกก็คือซื้ออันเนี้ยได้ค้อน1อัน 19 บาทหลินเอาแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้เพชรด้วย1อัน รายวันเนาะ 3วันก็เท่ากับ3อัน 3อันเป็น6อัน 69 4อัน 4 32 12บวก9เป็น21 21อัน แพ็คนี้ จะได้เท่ากับ 264 บาท 264 บาท หลินให้ไปดูกิจกรรมโบนัส เติมเงินต่อเนื่อง คือกิจที่3ที่เข้ามาเติมได้ทั้งหมด 8 วัน กิจกรรมต่อเนื่อง 7 วัน แต่ว่ากิจ อ๋อ เนี่ยแปลกๆนะ เพราะว่ามันเข้ามาเหมือนกันเว้ย ตอนที่เขาส่งมาคือ 21 ถึง 28 แต่ว่าตู้ปรารถนาเมื่อกี้ที่เลือกได้อะมันเขียนว่าเหลือ 8 วัน แต่อีนี่นั่นบอกว่าเหลืออยู่แค่7 6 วัน สุดมันมี 7 วันหรือ 8 วันหรือชักไม่แน่ใจละแต่แปลว่าเนี้ยก็คือเติมเงินต่อเนื่องไปค่ะ ถ้าวันนี้เราเติม 360 บาท ก็จะได้อุปกรณ์ไอเทมพิเศษอันนี้มา 30 ครั้งแรกของทุกวันมีโอกาส 50% ที่จะ drop วงแหวนเฉพาะ 50,000 ปีเพิ่ม ในอ่าววงแหวนอ่าวฉลามวาฬแล้วก็รังอสูร 50% ก็คือเดี๋ยวเราใกล้ปลด 90 แล้ว เพราะว่าแหวน 9 อ่ะ เราต้องใช้แหวนแสนปีทั้งหมด 10 วงในการปลดแหวน 9 เกมมันคงคำนวณมาแล้วแหละว่าเราต้องใช้แหวน 50,000 เยอะนะคะ มันก็เลยมี อัตราอะไรการเปิดมากขึ้น แต่ มันมีทักษะพิเศษอย่างห่วงเสียงเสน่ห์แล้วเรียบร้อย ก็คือเป็นวงแหวน 50,000 ปี มีโอกาสได้เพิ่มอีก1อันอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้มีโอกาสว่าจะ drop หรือเปล่าไง คือมันเป็นกรณีที่ถ้าคุณ drop ได้ 50,000 อ่ะ ถึงจะค่อยได้เพิ่มอีกอันนึงนะ แต่ไอเทมเมื่อกี้น้ำเต้าเมื่อกี้มันคือการันตีอีก 50% ที่จะได้แหวน 50,000 แล้วก็มาบวกกับห่วงเสียงเสน่ห์ถึงจะได้เพิ่มอีก1อัน ก็แยกกัน ซึ่งอันนี้ก็อย่าลืมมาทำรายอาทิตย์กันด้วยนะ โอเค ส่วนวันอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นตั๋ว 20 ใบ อันนี้น่าจะแบบเอาไว้อัปเกรดตัวไอเทมนั่นแหละ เนี่ย อัพตัวเนี้ยขึ้นมาให้มันเป็น1แดง อะไร 1เหลือง something เนี่ย จากม่วง อ๋อ ม่วงไปเป็นทอง แล้วทองไปเป็นแดง ก็คือตัวเนี้ยขึ้นมาเป็น step ทอง ส่วนตัว 7 วันเนี้ยขึ้นไปเป็น step แดง ได้ป่าชิงโตฟรีเพิ่มอีก4ครั้ง ป่าชิงโต4ครั้งอยู่แล้วต่อวัน ได้เพิ่มมาเป็น8ครั้งต่อวัน ซึ่ง ใช้ไส้กรอกเพิ่มไปอีก <laughs> ค่ะ วันที่4ได้15ใบ วันที่5ได้200ชิ้น เอาไปอัพวงแหวนเทพ วงแหวนแต่ละวงให้เป็นแหวนเทพ อัพ อะไรวะ หาออฟข้างในอะ แล้วก็วันที่6ได้ตั๋วอีก15ใบ รวมทั้งหมดคือจะได้ตั๋วม่วงอยู่ที่ 30 20 50ใบ50ใบโอ้โหแต่ราคาแรงอยู่นะ360ทุกวันน่ะ360คูณ7วันน่ะ2,520 2,520 บาท เพื่อให้ได้ไอ้นี่ ถึงดาวแดง แล้วก็ตั๋วม่วง50ใบหลินตีง่ายๆเลยนะตั๋วม่วง50ใบถ้าได้จากตู้ปกติธรรมดาโดยทั่วไปเวลาตู้ตัวละครเข้าแล้วมันมีแพ็คโบนัส ตั๋วม่วงได้40กว่าใบบวกกับได้เพชรคืนมาประมาณ1,600หรือ1,800เพชรราคาเพียงแค่329บาท329บาทเท่านั้น แล้วอีนี่คือ2,000กว่าบาท แต่ได้ตัวนี้แถม แพงชิปเป้ง แต่อย่าลืมว่าถ้าหากว่าใครเติมกิจเนี้ยสมมติว่าใครเขาอยากจะเติมกิจค้อนตัวเนี้ยก็ ค่อนข้างจะเป็นของแถมให้กับ ผู้ที่เติมละกันใครที่เขาเติมค้อนตัวนี้เยอะๆอ่ะ ไอ การเติมเงินต่อเนื่องมันก็เป็นผลพลอยได้อะถ้าเขามีการ manage ดีๆว่าเฮ้ยใน1วันจะซื้อแค่329แพ็คหนึ่งวันต่อมาก็ซื้ออีกแพ็คหนึ่งแต่ทำไง กิจนี้มี3วัน เป็นไง เลิศมากกิจนี้มีแค่3วันเท่านั้นค่ะ มันไปไม่ถึง7วันก็คือเท่ากับว่าโอ้โหเสียแล้วเสียอีกอะโอ้โหเสียเยอะโคตรๆทำไมกิจนี้มันไม่มี7วันวะงงจริงๆกิจนี้มันควรจะมี7-8วันเหมือนคนอื่นเขาปะ มันจะได้แบบเฉลี่ยการเติมอะอันนี้คือ เกมก็ นางพยาบาลอยู่เหมือนกันนะ680ได้7อัน น่าสนว่ะเปิดเล่น เปิดเล่นน่าสนอยู่นะ680มาเดี๋ยวหลินหลักๆหลินอาจจะเติม19นี้ก่อนละกัน19กับ69เหรียญเทพสมุทรอาจจะซื้อเผื่อไหมมันไม่มีของแถมเลยอ่ะเออประเด็นคือตอนนี้ของแถมมันไม่มีอ่ะปกติคือแบบที่หลินบอกอะเนาะเติมรายวัน160บาทแล้วเราก็จะได้อ่ะอันนี้แบบรายวันตั้ง360อ่ะ แพงโคตรเลยอ่ะ360เดี๋ยวหลินค่อยคิดแล้วกันว่าแบบมันจะเติมอะไรเดี๋ยวเอาอันนี้กรุบกริบในการเปิดก่อนละกันว่า มันใช้ค้อนเท่าไหร่ อ่ะ69นี่ใช้กี่เหรียญเนี่ย19เหรียญพออยู่นะมี28เอออันนี้ก็น่าได้นะเนี่ยแต่เอา680ก่อน อ่ะไปเอาทางนี้ก่อน2อัน ฮะ19บาทกี่ใช้ได้แค่2อันเองเหรอ เฮ้ย ลองแล้วกันกรุบกริบปะ ทอง อ่ะโอ้โห ทำไมมัน <laughs> ได้ของกรุบกริบจังเลยอ่ะ อันนี้แกเนี่ยกระตุ้นกาชาปองราคา ครั้งที่สองนี้ลดราคาลงจากตอนแรกเนี่ยจากจริงๆอาจจะใช้ค้อน6อันก็จะเหลือใช้ค้อนแค่อันเดียว เอออ๋อ เปิดจำได้แล้วมันคือกิจแบบใช้คำว่าอะไรวะ เปิด เปิดก่อนค่อยจ่ายทีหลังอ่ะเออเหมือนเปิดก่อนค่อยจ่ายทีหลังอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าเรา เอาสิ่งเนี้ยมันถึงจะค่อยเสียค้อนแต่ถ้าเราไม่เอาเรากดออกชั่วคราวได้ค้อนก็ยังไม่เสีย เออแต่เราต้องเข้ามากดรับ เพื่อเปิดอันต่อไปแล้วก็ละทิ้งได้ ฉันละทิ้งได้ปะ ลองไหนๆกิจนี้เราก็ ไม่ได้กะจะเปิดการันตีอยู่แล้ว ลองแล้วกัน ละหลังละทิ้งเออหลังละทิ้งเนี่ยไอตัวเนี้ยจะหายสมมติเราได้อันนี้มาหนึ่งอันใช่ปะคืออย่างที่บอกถ้าได้อันนี้สีแดงอันนึงอ่ะมันแลกเป็นกระดูกได้เลยแต่ถ้าตัวเนี้ยเราได้มาหนึ่งอันแล้วถ้าเราละทิ้งอ่ะมันจะ reset มาเป็น0/3ใหม่ รางวัลครั้งนี้ไม่สามารถรับ สิทธิ์ต่อเนื่องรอบนี้ reset เป็นศูนย์เออยืนยันไหมซึ่งต้องรอหลัง1 นาทีอ๋อใช่จำได้แล้วเออเออจำได้แล้ว ยืนยันใช่ไหม แล้วเราก็ต้องรอ1 นาทีเพื่อวนกลับมาเปิดใหม่ คือมันป้องกันเรามาปั๊มเว้ยเออหลินจำได้แล้วเปิดก่อนจ่ายทีหลังอ่ะเออมันป้องกันเราปั๊มมันจะเป็น1 นาที5 นาที10 นาที30 นาที1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปเรื่อยๆ ซึ่งอันเนี้ยเรามันทำให้เราอะใช้ค้อนน้อยลงเพราะว่าเดี๋ยวเราหลังจากเนี้ยเราเปิดไปเยอะขึ้นอ่ะมันจะต้องใช้ค้อนเยอะขึ้น เออถ้าใครสายประหยัดอ่ะ มีเวลาก็ทำอย่างนี้เอาก็ได้ เออหลินจำได้ว่ากิจที่ผ่านมาหลินเปิดถึง24 ชั่วโมงอะ <laughs> reset ถึง24 ชั่วโมงอะเออแต่เปิดในงบแบบงบกรุบไงเฮ้ย น่าสนนะ อ่ะ เดี๋ยวรออ่ะเนี่ยพอวนครบ reset เสร็จมันก็มานี้ ซึ่งต่อเนื่อง20 ครั้งอะหลินไม่รู้ว่าใช้ค้อนทั้งหมดเท่าไหร่ถ้าใครเปิดถึงก็รบกวน ลงใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะคะคนอื่นๆมาอ่านจะได้รู้ อ่ะแล้วเราก็เปิดใหม่ อ่าอย่างนี้ได้ตั๋วม่วงหลินก็เอาอย่างเงี้ยอ่ะก็กดรับไป ก็คือเท่ากับว่าใช้และหนึ่งค้อน พอรอบที่สองจะใช้อีก ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยสมมติหลินไม่ชอบแต่เห็นไหมจากตอนแรกใช้ค้อนแค่หนึ่งอันตอนนี้ต้องใช้ค้อนสองอันแล้วเราก็ต้องไปซื้อค้อนเพิ่มแต่เนี้ยเราสามารถกดละทิ้งได้พอเราละทิ้งเสร็จ เนี่ยรอเป็น10 นาที แค่นี้แหละเราก็วนกลับมาตอน10 นาทีใหม่ก็ยืนยันไป จบค่ะแค่นี้เลย กิจมีประมาณนี้แหละก็ลองไป manage การใช้จ่ายกันดูแล้วกันนะบอกตรงๆว่า manage การใช้เงินดีๆเพราะเดี๋ยวกิจ3ปีอะมีมาให้ทุกคนจับจ่ายใช้สอยกันอีกเยอะมากๆมากๆแบบมากๆเลยอันนี้ก็ถือว่ากิจคอร์สหรือว่าเปิดเล่นๆขำๆแล้ว reset เวลากันไปก็ได้นะคะตื่นเช้าๆหน่อยเออวันนี้เรียนจะตื่นสายไปแล้วตื่นเช้าๆก็หน่อยแล้วก็มากด reset เนี่ยจะได้แบบ reset เวลา cooldown นานขึ้นนะสวัสดีไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายขอให้โชคดีในการเปิดขอให้ reset คอร์สแล้วขอให้ออกของดีๆกันนะการหลินไม่หวังอะไรมากขอแค่กระดูกฟิวชั่นน้องเสี่ยวอู่แล้วก็อาวุธลับเท่านั้นเองไม่หวังมากไปแล้ว bye จ้าสวัสดีทุกคนค่ะ